นี่นั่งหันหน้าไปทางจันเจ้านะครับ ดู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 จันเจ้าเล่นบอลโชว์พี่หลงพี่เหลา สุดยอดเอ้ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยแตกพี่บอลแตกแตก แตกพี่บอลแตกแน่นอนเฮ้ย เออเออเออ เออ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะ พามาชมสาวน้อย เล่นบอลครับ วันนี้จะให้เล่นบอลครับ วันนี้ลมแรงอากาศดีจะให้เล่นบอลครับ ดูครับ ตอนนี้พี่ปื้มยังไม่ให้ครับ พี่ปื้มนั่งทับบอลอยู่ครับ ดูดูดูอาการนะครับ เดี๋ยวกวนจันเจ้าก่อนดีกว่า กวนก่อนสักนิดเฮ้ยพี่เกาเหลามาแล้วเกาเหลามาเล่นบอลเร็วเร็วเร็ว เร็วเกาเหลามาเล่นบอลเร็ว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 เกาเหลาเร็วเร็วเร็วเฮ้ย เกาเหลามามามา พี่ปื้มเล่นบอลเกาเหลาดีกว่าเฮ้ยพี่ปื้มเล่นบอลเกาเหลาดีกว่า เอามาพี่เกาเหลามานอนบอลเร็วมาเล่นบอลเร็วเร็ว เร็วเร็วพี่เกาเหลาเล่นบอลเร็ว ไปจันเจ้าเล่นดอกเว้ย เกาเหลาเล่นบอลดีกว่า ให้พี่เกาเหลาเล่นบอลดีกว่าเว้ยฮ่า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  บายบายบายเจ้าขี้ดื้อไปเล่นดอกมันนี่เจ้าขี้ดื้อ บอกกับว่าฟัง ไม่เล่นบอลเนาะเว้ยเนาะพี่เกาเหลานี่พี่ปื้มเล่นบอลก็พี่เกาเหลาดีกว่าเว้ย เฮ้ย เฮ้ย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  ไปแล้วเจ้าบอกมันใช่ป่ะมันใช่พี่เกาเหลาแล้วเฮ้ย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 จังไหนเฮ้ยจังไหนจังเสียเล่นบอลทำยังไง ทำยังไงจะได้เล่นบอลทำยังไงคะอะไรนะอะไรนะ ทำยังไงถึงจะได้เล่นบอลจ้าสวย ทำยังไงจ้าสวยเร็วสวยสวย จ้าสวยจ้าสวยไม่เอาไม่เอา จ้าคนกี่ขาดเนี่ยเอาพี่ลงมาอีกแล้ว พี่ลงมามันตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามาเอาเร็วพี่ปื้มให้แล้ว จ้าสวย จ้าสวยเร็วจ้าสวยสวย <laughs> ไป ได้เล่นบอลแล้วได้เล่นบอลแล้วนี่นะครับลูกสมุน ลูกสมุนครับ <laughs> วันนี้ถอดเสื้อให้พี่เกาเหลานะครับเสื้อพี่เกาเหลาเปื้อนเปียกน้ำนะครับ เฮ้ย เฮ้ยอ้าววันนี้เดี๋ยวบอลลงน้ำอยู่ตอนนี้ ลอยน้องกินน้ำไว้นะครับเนี่ย เล่นบอลลงน้ำอยู่ตอนนี้เอา ก็คัก เฮ้ย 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 ถ้าพี่บอลแปะแอดแปดแท้ เอาทับเร็วเอานอนทับพี่บอลเร็ว นอนทับนอนทับเร็ว เฮ้ย เฮ้ย นอนทับพี่บอลเร็ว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  จ้านอนทับพี่บอลเร็ว เออกัดกัดกัดพี่บอล เอาไปไหนแล้วทีนี้เอา ทับได้ไหมแตกแตกแตก <laughs> อีดู เอานอนนอนนอนหมุนลงเร็ว หมุนลงหมุนลง เฮ้ย เอาทำอะไร แรกๆก็จะเล่นเบาๆไปก่อนนะครับแม่ๆ หรือ เราปล่อยให้น้องเล่นไม่ได้นะครับแม่ๆเดี๋ยวกลัวดราม่าแจ้งก่อนเนาะเราต้องเล่นกับโซ่นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่ควานนะครับ เพราะว่ายิ่งถ้าปล่อยแล้วได้บอลเล่นด้วยเนี่ยคึกนะครับเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับพ่อเลินไม่อยู่นะครับ ถึงพ่อเลินอยู่ก็ลำบากนะครับ <laughs> ว่าน้องสาวของเราเนี่ยมันของแท้ เอาหัวซักหัวขวมเอาทิ่มตัวลงเลยโอ้รอยหลังยกรอยหลังยก โอ้ย โอ้ย เอาเลี้ยงบอลเก่งๆ โอ้โหดูการใช้มือแต่ละอย่างโอ้โหเก่งมากนะจันเจ้า นี่ ปึ๊บ ดูนะครับตอนนี้ยังหาวิธีจะนอนทับพี่บอลยังไม่ได้ครับโอ้ดูจุ๊บโอ้โหดูการใช้มือจับบอลไว้โอ้ยเลยเก็บขา เล่นเบาๆดิ เล่นเบาๆเจ้าเล่นเบาๆเอาหัวซักหัวซักเอ้ยโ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 อ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยไปวันนี้เร็วเจ้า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 โอ้ โอ้ยเนาะ ไป เจ้าไป เอาท่าอะไร เจ้า เอานี่นอนเล่นยังสิ โอ้ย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 ตีลังกาโอ้ยพี่บอลพี่บอล โอ้ยพี่บอลไม่ไหวแล้วพี่บอลไม่ไหวแล้วเจ้าโอ้ยโอ้ยขาดโอ้ยโอ้ยโอ้ พี่บอลไม่ไหวแล้วเอ้ยโอ้ย ตนจริงๆเอ้าทำไมเปื้อนหนอตรงนี้โอ้ย ไม่เป็นไรนะเปื้อนนิดหนึ่งเจ้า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 เรียบร้อยเอา ดูนะครับดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหว ทำ พี่ฟ้าครับพี่น้องบอลให้พี่น้องยันเจ้าหน่อยเร็ว เฮ้ยพี่ฟางโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูไม่ไหวแล้วพี่ฟางเร็วๆหนูอยากเล่นบอลโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ไม่ถึงไม่ถึง
ขออีกนิดนึงไง
คึกคึกตอนนี้คึกอย่าเข้ามาใกล้นะ หนูเตะหมดเลยเตะเหมือนบอลเลยเจ้าว่าเออโอ้ยโอ้ย คึกคึก โอ้ยเนาะ เอานอนลงนอนลง นอนลงเร็ว นอนลงเร็ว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  ตีลังกาหงายหลังหงายหลังซะเนาะหงายหลังซะเนาะ หงายหลังซะเนาะโอ้ยโอ้ย โอ้หงายหลังซะเนาะโอ้ย โอ้ จอมซนจริงๆนะ อืบอืบ ไปเร็วไปเร็ว ทำไมพี่บอลมันแฟบๆน้องเจ้าไม่ใช่พี่บอลลาโลกแล้วเหรอ ทำไมพี่บอลแฟบอ้าวอ้าวเจอพี่หลงอีกแล้วทีนี้พี่หลงนั่งดูน้องเล่นบอลนะครับกับพี่เหลาดู <laughs> นั่งดูเจ้าเล่นบอลนะครับโอ้ยเดี๋ยวให้ดูใหม่ นี่นั่งหันหน้าไปทางเจ้านะครับดู เจ้าเล่นบอลโชว์พี่หลงพี่เหลา สุดยอดเอ้ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยแตกพี่บอลแตกแตก แตกพี่บอลแตกแน่นอนเฮ้ย เออ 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 พี่บอลแตกแน่นอนเลยเจ้า โอ้ยโอ้ยนอ หงายหลังเอ้ย เอ้ย เหนื่อยเหนื่อยแล้วเจ้าเหนื่อยแล้วโอ้ย โอ้นอนโอ้นอนหนุนพี่บอลเหมือนพี่ดาวเลยเหรอโอ้เนี่ยนอนหนุนแบบนี้เหมือนพี่ดาว โอ้ยเนาะ เฮ้ยโอ้โหหงายหลังหงายหลังโอ้ ขาตีป้าโอ้ย เฮ้ย ลุ้นจนเหนื่อยนะครับแต่ละวัน จักแกทำอะไรบ้างนะเจ้าเนาะ ไปไป อีกโอ้โหดูเบรกบอลอย่างโหดนะเจ้า อย่างเท่เลยอ่ะไปไปโอ้โหโซ่เตะบอลด้วยทีนี้เอ้ย ว้าว ไปไปไป โอ้ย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 ขี่กระจายเบิด เอาบอลไม่แป้งเอาไม่ถึง โอ้ยไม่ถึงดูไม่แป้งจะเอาให้ลูกไหมโอ้ยถึงอยู่โอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอาอ้าว โอ้โหดู skill เขาสุดยอดนะครับเจ้าเนี่ย เล่นบอลบอกได้เลยว่าโหดมากนะเดี๋ยวต้องรอหย่านมก่อนเดี๋ยวพี่ปื้มจะฝึกให้เป็นนักบอลระดับโลก <laughs> เอ้าเรียบร้อยโอ้โหพอแล้วทั้งนั้นเดี๋ยวจะเจ็บขาเอาไว้ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับเดี๋ยวน้องเจ็บขาเล่นเท่านี้พอเนาะสวัสดีครับ